สวัสดีครับอยู่กับไทยวูดนะครับวันนี้พาชม ประตูไม้สักชุดประกอบสำเร็จพร้อมใช้นะครับในงบประมาณ 40,000 ถึงประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับว่า ในแต่ละชุดนะครับจะมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับชุดแรกก่อนนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น บานเลื่อน แบบติดตั้งกระจกนิรภัยนะครับพร้อมกับแกะสลักลวดลายต่างๆนะครับเป็นดอกไม้เป็นลายเครือไทยนะครับอันนี้จะเป็นกระจกผืนใหญ่นะครับอันนี้คือพร้อมใช้เลยนะครับสามารถนำไปติดตั้งหน้างานได้เลยนะครับเราติดตั้งอุปกรณ์ให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวผมลองปิดเปิดให้ดูนะครับ ก็จะมีชุดกุญแจอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะครับชุดนี้อยู่ที่ 66,000 บาทนะครับ ชุดต่อมานะครับ ชุดนี้ออก เป็นประตูสไตล์โมเดิร์นนะครับ ทั้งในรูปแบบของประตูแล้วก็ในส่วนของกระจกนิรภัยนะครับ รวมทั้งมือจับก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นด้วยนะครับชุดนี้ราคาอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับ ชุดนี้ทำสีสักทองนะครับ มาในชุดนี้นะครับอันนี้ก็ 50,000 กว่าบาทนิดๆนะครับอันนี้เป็นสไตล์โมเดิร์นเช่นเดียวกันนะครับเป็นแบบตัว C ประกบนะครับระแนงเส้นเล็กนะครับ แล้วก็จะมีการติดตั้งมือจับแบบโมเดิร์นไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแบบบานเลื่อนเหมือนกันนะครับ ตรงด้านข้างก็จะติดตั้งกระจกนิรภัยนะครับพร้อมกับมีการทำระแนงเส้นเล็กเพื่อให้สอดรับกับประตูบานคู่กลางนะครับ เดี๋ยวเรามาพามาชมกันต่อไปนะครับ ชุดนี้ราคาก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับชุดนี้อยู่ที่ 43,000 บาทนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับแต่งระแนงเส้นตั้งนะครับ โดยด้านข้างนะครับจะเป็นสไตล์บาหลีนะครับด้านข้างสไตล์บาหลี อันนี้ลูกค้าต้องไปติดตั้งกระจก เองนะครับเนื่องจากว่าเราจะเว้น สำหรับ ให้ใส่กระจกและมีคิ้วนะครับเพื่อให้ถอดใส่กระจกได้นะครับ กระจกลูกค้าก็สามารถไปเลือกใส่ได้นะครับจะเป็นกระจกใส กระจกสีชาหรือกระจกดำนะครับอันนี้ออกแนวสไตล์โมเดิร์นนะครับชุดนี้ทำสีสักโอ๊กไว้นะครับ พามาชมกันต่อนะครับชุดนี้ก็ 60,000 กว่าบาทนะครับก็จะเป็น สไตล์การแกะสลักนะครับ ประตูเสริมฮวงจุ้ยนะครับมีหงส์มังกรนะครับด้านข้างก็จะเป็นการแกะสลัก ลายไทยและดอกไม้นะครับพร้อมกับติดตั้งกระจกนิรภัยทั้งเซตเลยนะครับ เราก็จะวางกระจกนิรภัยที่ให้มันสอดรับกันนะครับเซตนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนนะครับมีมือจับมีกุญแจล็อกให้เรียบร้อยเลยนะครับสามารถนำไปติดตั้งหน้างานพร้อมใช้ได้เลยนะครับ พามาชมอีกสักเซตหนึ่งนะครับเซตนี้ก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์นในงบประมาณอยู่ที่ 49,000 กว่าบาทนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์น แต่งระแนงนะครับด้านข้างนะครับเป็นระแนงเส้นตั้งนะครับ ตรงลูกฟักตรงกลางก็จะเป็นโมเดิร์นแนวขวาง2ชั้นนะครับ ด้านข้างนะครับประตูด้านข้างก็จะเป็นสายโมเดิร์นแล้วก็มีระแนงเส้นตั้งเพื่อให้สอดรับกับตัวประตูบานคู่กลางเช่นเดียวกันนะครับติดตั้งมือจับให้เรียบร้อยนะครับเป็นมือจับสเตนเลสแล้วก็สลับด้วยสีดำนะครับสวยงามนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนเช่นเดียวกันนะครับ ครับวันนี้ก็พาชมประตูไม้สักประกอบสำเร็จเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ